สวัสดีค่ะ คุณครูกิ่งหนูชื่อเด็กหญิงชุตินาชื่อเล่นชื่อน้องการ์ตูนหนูจะมาหนังสือ คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยรงเป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล
เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก น้ำเจ้าตรงไหน
อ่านที่ตัวเองเขียนนะในเขียนให้ทัดก่อน
สีดำ
เขียอ่าเขียนให้ทัดก่อนแล้วตัวเดี๋ยวอ่านตั้งถูกประโยคที่ว่าเขียนมาถูกคำอืมประโยคแรกเลยอ่านให้แม่ฟัง
ตรงนี้ตรงนี้
เออตั้งแต่แรกเลย
อันที่ดำ
เอออ่านตา
รดน้ำวันสงกรานต์สนุกสนานสาดน้ำกัน ฉันสาดเธอ เธอสาดฉัน เปียกด้วยกัน แต่สุขใจ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอที่ทำตกไว้ ฉันนี่เก็บได้ นำมาให้เธอ ไม้ ตี
ไม้ตีอะไร
ไม้ตีฆ้อง
ไม้ตีฆ้อง อ่าต่อข้อสองเดี๋ยว อืมข้อสอง
ชาวนาเกี่ยวในนา
เกี่ยวอะไร
ข้าว
ข้าว ข้อสาม
นักท่อง
ท่องอะไร
ท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวทำอะไร
นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวชม กะ ลาย ชมการแสดง ช้าง
อืมต่อข้อต่อไป
เด็กๆเล่น
เล่นอะไร
ยาง
ไหนยาง อย่างสนุก
ยาง อย่างสนุกสนาน
อ่าเล่นอะไร
ว่าว
อืมฮึ ต่อไป
เสียงร้องดัง
อืม ดังอะไรเมื่อกี้เขียนไปแล้ว
เพลง
อ่า เขียน อืม ต่อ ไหนสะกดกับอะไร ตัวสะกดหายไปไหนตัวหนึ่ง ต่อ
สนามหญ้ามีสี
สีอะไรเขียว
เขียว
และเมื่อถามไปถึงผู้ที่บาดเจ็บและก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตหกรายหรือไม่
น่ารักชักชวน นุ่มนิ่ม ยิ้มแย้ม
พลตำรวจโทภัคพงศ์บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเช่นเดียวกันนะ
ร้องเพลง ตีฆ้องร้องเพลง
อ่ะต่อ
ครับทั้งนี้ตอนไปพบผู้ได้รับบาดเจ็บเขาอยู่ในอาการหมดสติแต่บางรายที่ไปพบเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
คำตอบ
คำตอบขอบคุณ
แต่ว่ายังไงก็ตามต้องรอผลตรวจจากทางการแพทย์และก็อยู่ระหว่างการดำเนินการสอบปากคำส่วนการกวาดล้างในพื้นที่ที่ผบตรได้มีการกำชับเขาบอกว่าได้ทำตามปกติอยู่แล้วซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีการจับกุมยาเสพติดได้จำนวนหนึ่งแล้วก็อยู่ระหว่างการขยายผลกันต่อครับ
อ่าคำตอบขอบคุณถูกต้อง อ่าต่อ อีกคำหนึ่ง
ยาเคนมผงนะครับอาจารย์ออสจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออกมาบอกว่าเป็นการผสมของยาสี่ชนิดที่มีความรุนแรงนะครับแต่ละชนิดมีความรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้และเมื่อมีการผสมกันแบบนี้อาจจะทำให้ความ
กล้วยอ้อย น้อยหน่า
อืมถูกต้อง
รุนแรงเพิ่มขึ้นถึงสี่เท่าตัวครับทำให้หัวใจนั้นอาจจะหยุดเต้นเตือนวัยรุ่นและเยาวชนนะครับว่าไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาดครับ รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือว่าอาจารย์ออสนี่นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวโมโนยี่สิบเก้าว่ายา
อ่า อ่านซ้ำตั้งแต่ข้อแรกอีกที
น่ารัก
เคนมผงนี้มีลักษณะเป็นผงสีขาวคล้ายกับแป้งครับซึ่งเป็นยาเสพติดสูตรใหม่
ชักชวน นุ่มนิ่ม ยิ้มแย้ม
ไม่ใช่ชนิดใหม่นะครับเพราะว่าเป็นส่วนผสมของยาเสพติดจำนวนสี่ชนิดด้วยกัน
ตีฆ้อง ร้องเพลง
อันได้แก่เคตามีนเฮโรอีนไอซ์และก็ยานอนหลับที่ชื่อว่าโรเซ่ครับ
คำตอบ ขอบคุณ กล้วยอ้อย น้อยหน่า
จาก
อ่านของร้องเล่น จ้องตากัน ใบโบกใบบัวตัว สั่นขาแข็ง หูไร้ เรี่ยวแรงหางแกว่งไม่หอก เจองูตัวดำ แลบลิ้นล่อหลอก แม่เบี้ยแผ่ออกน่ากลัว นักหนา จ้องตากันไปจ้องตากันมา งูเลื้อยเข้าป่า ช้างน้อยโล่งใจ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครูกิ่ง หนูชื่อเด็กหญิงจิตินาชื่อเล่นชื่อน้องการ์ตูนหนูจะมาหนังสือให้ครูกิ่งฟัง แมวเอ๋ยแมวเมียว รูปร่างปราดเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียวเมียวเหี่ยวก็มา ข้าวแข้งข้าวขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง คำคำสำนังระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูมาอ่านเรื่องแม่งูเอ๋ย แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว ขอบคุณค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะครูกิ่งหนูชื่อเด็กหญิงจิตินาชื่อเล่นชื่อน้องการ์ตูนหนูจะอ่านหนังสือให้ครูกิ่งฟัง ไข่ฟอง กลมรี ส้ม ผล กลมกลม ลูกบอลลูกกลมกลม อะไร อีกบ้าง รูป ร่างกลมกลม งูตัวยาวยาว เชือกเส้น ยาวยาว ช้างเชือก ใหญ่ๆบ้านหลัง ใหญ่ๆจาน ใบ แบนแบน กระดาษ แผ่น บางบาง ขอบคุณค่ะ